สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคนรู้ดวงนะคะ กับดิฉันอาจารย์ลักษณ์อยู่ในส่วนของ Copper Chinese สมพงษ์ชงฮาร์ดเรามาดูดวงของชาอึนอูกันนะคะ ชาอึนอูเนี่ยนะคะ ถือว่าเป็น ดารา ซีรีส์หนังดังนะคะ หลายหลายเรื่องเริ่มมีผลงานเข้ามาเรื่อยๆ และเป็นที่จับตามองของคนรุ่นใหม่นะคะ เนื่องจากเป็นบุคคลที่หน้าตาดีนะคะ รวมจนถึงการที่มีบุคลิกภาพหุ่นเหินด้วยต่างๆเนี่ย ถ้าเป็นพวกชาวไอดอลเกาหลีเนี่ยจะถือว่าค่อนข้างจะ ชอบโอป้าคนนี้นะคะ คือชาอึนอู เอาว่าเดี๋ยวเรามาดูรูปดวงชะตาของเขากันนะคะคือเกิดมาในปี 2540 ปีเดียวกับแบมแบมนะคะ คนที่เกิดปี 2540 เนี่ยหลายคนค่อนข้างดังที่เกาหลี หลายคนอาจจะสงสัยว่าต้องเกิดปี 2540 หรอถึงจะดัง อันนั้นไม่ใช่นะคะ แต่ภาพรวมของคนที่เกิดมาในปี 2540 เนี่ย เนื่องจากเป็นปีธาตุไฟนั่งนักษัตรฉลูเนี่ยนะคะ จะเป็นลักษณะของธาตุที่แข็งแรงด้วยตัวเอง โดยลักษณะของธาตุฉลูเนี่ยจะแฝงไว้ด้วย ระกาหนึ่งตัวนะคะ แล้วก็ฉลูนะคะ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นธาตุน้ำ นะคะธาตุน้ำกุย ซึ่งทั้ง3อย่างนี้นะคะ เนื่องจากธาตุไฟเล็กเนี่ยชอบพื้นที่ละกานะคะ หรือทองสิงก็คือใช้คือเรื่องของการเงินนะคะธาตุดินเนี่ยก็เป็นธาตุที่ธาตุไฟลงทุนลงแรงก็จะเกิดทรัพย์ และส่วนธาตุน้ำก็คือการมีชื่อเสียง เพราะฉะนั้นเนี่ย ธาตุไฟที่นั่งนักษัตรฉลูนะคะในปี 2540 หรือปีเกิดเนี่ยส่วนใหญ่จะมีการพัฒนาทางด้านการหาเงินที่ดีนะคะและมีโอกาสและมี การที่ได้รับความนิยมชมชอบ ไม่ว่าคุณจะประกอบอาชีพอะไรโดยส่วนใหญ่ของคนที่เกิดมาในปี 2540 เนี่ย จะเป็นคนที่คิดเรื่องการเงินได้ดีนะคะ มีการพัฒนาตัวเอง แต่ทั้งนี้อยู่ที่จังหวะชีวิตและก็โอกาสที่คุณจะได้รับนะคะ ว่าพื้นดวงชะตาของคุณจะรองรับตรงจุดนี้ได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ เอาเป็นว่าเรามาดูที่วันชะตาเกิดของชาอึนอูกันนะคะ หรืออีดงมินนะคะ แต่ชื่อที่คนเขารู้จักเขาจะเป็นชื่อชาอึนอูกันนะคะ ลักษณะดวงของเขาเนี่ยนะคะเขาเกิดมาวันธาตุทองนะคะ นักษัตร มะแม่เป็นลักษณะของธาตุนั่งพื้นที่ธาตุที่ถ่ายเท อาจจะเป็นคนที่ตัดสินใจทำอะไรเร็ว บางรูปลักษณ์ก็ดูดี บางรูปลักษณ์ก็ไม่ดูไม่ดีนะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยคิดอะไร และเป็นคนที่พูดอะไร ไปเรื่อยๆ ไม่ได้แบบ อะไรมากมาย และเป็นคนที่กล้าพูดกล้าคิด เมื่อตัดสินใจหรือคิดอะไรก็จะทำสิ่งนั้นนะคะ ลักษณะของคนเกิดทางธาตุทองนักษัตร แม่นะคะ ส่วนเดือนชะตาเกิดเนี่ยเขาเกิดเดือนที่เป็น ธาตุน้ำนะคะนักษัตริย์เถาะเนี่ย แล้วก็เข้าหลักฮักกับวันชะตาเกิดแต่เป็นพื้นที่ที่ดีของการลงทุนลงแรงหมายถึงว่าเมื่อเขาตัดสินใจทำอะไรหรือโฟกัสสิ่งใดแม้สิ่งเหล่านั้นอาจจะไม่ได้ผลอะไรแต่กลับเป็นผลดีให้กับตัวเขาให้เขาได้รับความนิยมชมชอบนะคะ ลักษณะดวงลักษณะ คือบางครั้งคนเราทำอะไรโดยที่ไม่ได้มีเป้าหมายหรือ หวังในสิ่งที่ ต้องการแต่ทำไปด้วยความพอใจหรือพึงพอใจอันนั้นคือเข้าเป้าในความรู้สึกของเขาแต่กลับส่งผลดีให้กับตัวเขา อันนั้นเป็นลักษณะของการดูรูปดวงเพราะว่าดวงก็เริ่มเดินดวงเนี่ยตั้งแต่ช่วงอายุ8 ปีนะคะเพราะฉะนั้นเขาจะกินอายุช่วงวัยเด็กเนี่ยในพื้นดวงเนี่ยระยะเวลา8 ปี 4 เดือนนะคะเขาก็จะมาเดินตูเป็นธาตุน้ำนะคะนักษัตร ขานนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ธาตุไม้นะคะเมื่อเดินพื้นที่ธาตุไม้เขานั่งขุมทรัพย์ก็แปลว่าเขาเริ่มเป็นที่จับตามองหรือเป็นที่น่าสนใจช่วงแต่ช่วงอายุ8 ขวบเลยนะคะเขาจะต้องมีความน่าสนใจตั้งแต่ช่วงอายุ 7-8 ขวบอันนั้นเดินดวงเริ่มดีละจากที่เปลี่ยนไปจากคือทำอะไรอาจจะยังไม่ได้เห็นอะไรแต่การที่ทำอะไรเนี่ยไม่เห็นอะไรก็แปลว่าไม่ เพราะว่าเขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรอันนั้นคือช่วงเดินดวงวัยเด็กนะคะ แต่พอเขาอายุ8 ขวบเนี่ยชีวิตเริ่มเปลี่ยนโอกาสในชีวิตเริ่มมานะคะการที่มีจังหวะชีวิตหรืออะไรที่เข้ามาในชีวิตเนี่ยย่อมหมายถึงว่าตัวเขาเองเนี่ยเริ่มดวงชะตาที่เปลี่ยนได้รับโอกาสสิ่งเหล่านั้นนะคะ เพราะว่าถ้าตำแหน่งปีกับตำแหน่ง เดินดวงเนี่ยเขาสัมพันธ์หลักฮักกันและเป็นพื้นที่ที่ดีให้กับตัวเขาเป็นช่วงที่เขาสามารถเก็บทรัพย์ได้หรือหารายได้เข้ากับตัวเองได้ตั้งแต่ช่วงอายุ8 ขวบนะคะ ที่อย่างชัดเจนแล้วก็มาดูในส่วนของ เดินดวงชะตาที่8ที่ต่อมาที่อายุ18 ปีนะคะ18 ปี 3 เดือนนะคะก็จะมาเป็นธาตุทองนักษัตร ฉลูช่วงนี้จะมีเกณฑ์โยกย้ายเปลี่ยนแปลงชีวิตปรับเปลี่ยนนะคะจากคนที่ อยู่ภายใต้กรอบหรืออาจจะยังไม่ได้เห็นอะไรเริ่มดีขึ้นได้รับโอกาสจังหวะชีวิตที่ดีขึ้น แล้วก็มาธาตุตำแหน่งนี้นะคะเป็นตำแหน่งเริ่มต้นนะคะเป็นพื้นที่ธาตุดินมีคนให้การส่งเสริมตั้งแต่ช่วงอายุ28ปัจจุบันนี้ชาอึนอูจะมีอายุอยู่ที่26 ปีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เตรียมดูผลงานของเขาช่วงที่เขาเดินดวงเป็นธาตุนี้นะคะ ในช่วง 28 ปีนะคะก็จะอยู่ประมาณอีกปี 2 ปีปกติก่อนที่จะย้ายดวงชีวิตจะเริ่มเปลี่ยนจะได้รับความน่าสนใจมากขึ้น เขาจะเริ่มได้รับบทดีหรือผลงานอะไรดีๆตั้งแต่ช่วงอายุ 27-28 เร็วๆนี้นะคะเพราะถ้านับเนี่ยเดือนมีนาถ้าตามปกติตามโหราศาสตร์จีนเนี่ยเขาจะนับเพิ่มไป1ขวบเพราะฉะนั้นผลงานในปีหน้าของเขาจะเริ่มดีขึ้นได้รับการจับตามองจะมีบทดีๆให้เขานะคะแล้วก็จะเป็นที่นิยมชมชอบเดี๋ยวเรารอลุ้นกันดวงเริ่มเปิดแล้วจังหวะชีวิตเริ่มดีนะคะ โอกาสเข้ามาจังหวะ ให้กับตัวเขานะคะคนเราบางครั้งบางจังหวะก็ถือว่าเป็นคนที่ได้รับความน่าสนใจแต่จะโด่งดังและประสบความสำเร็จต้องอยู่ที่ช่วงเดินดวงชะตาถ้าช่วงเดินดวงชะตาดีบอกได้เลยว่าโอกาสเข้ามาในชีวิตของเขาอะโป่งแล้วก็ก้าวเข้าสู่ความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ คราวนี้ เดี๋ยวเรามาดูช่วง อายุบนใบหน้ากันนะคะถามว่าเขาทำศัลยกรรมไหมถ้าตั้งแต่เด็กมาเลยเขาเป็นคนที่หน้าตาดีตั้งแต่เด็กนะ ทำนิดทำหน่อยไม่ได้ส่งผลอะไรมากนะคะคือโครงสร้างใบหน้าเดิมดีอยู่แล้วนะคะ เกิดพ.ศ. 2540 ปีนี้ 2566 เขาก็จะมีอายุอยู่ที่ 26 ปีนะคะเดินดวงเปลี่ยนไปตั้งแต่ช่วงอายุ 28 โหราศาสตร์จีนนับเพิ่ม 9 เดือนเป็น10เป็นทั้งหมด 12 เดือนก็ตีทั้ง 1 ปีนะคะนับตั้งแต่อยู่ในครรภ์นะคะเขาก็จะมีอายุปีนี้อายุ 27 ปีที่ผ่านมานะคะ 27 ย่าง 28 แปลว่าผลงานตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไปเป็นจุดดีสำหรับดวงเขานะคะเป็นจุดที่จะสร้างความสำเร็จและให้โอกาสเขานะคะถึงแม้จะเป็นบทรองหรืออาจจะ มีบทเสริมอะไรต่างๆก็จะสร้างความโดดเด่นให้กับตัวเขารวมถึงผลงานทุกอย่างว่าเขาคิดจะทำอะไรจะเป็นจังหวะชีวิตที่ก้าวกระโดดนะคะรอดูกันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะคะนับจากนี้ไปในเรื่องของการงานเรามาดูเรื่องของแววตาหลายครั้งที่ทางช่องเสนอในเรื่องของแววตานะคะไม่ว่าคุณจะใส่คอนแทคเลนส์หรือจะใส่อะไรต่างๆหรือบิ๊กอายต่างๆจะทำให้รูปม่านตาสวยแค่ไหนแต่ถ้าพลังคือในตาจริงๆนะคะที่เปล่งออกไปเนี่ยมันจะต้องมีพลังในตัวเองเมื่อคุณมีพลังตัวเองจะส่งเสริมให้กับตัวคุณได้รับโอกาสและความสำเร็จนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องของการทำศัลยกรรมหรืออะไรต่างๆที่ทุกคนไปมองทำเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะถ้าทำแล้วคุณสบายใจมันก็จะออกมาในทางสีหน้าและอารมณ์ความรู้สึกแต่ถ้าทำแล้วคุณเกิดความไม่มั่นใจเคลือบแคลงใจก็จะทำให้ ร่างกายมันมีระบบของ ด้านลบเข้ามาจะทำให้ทุกอย่างเสียศูนย์นะคะก็ทำให้มีปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นการทำศัลยกรรมต้องเน้นในเรื่องของความพึงพอใจนะคะแล้วก็ความเชื่อมั่นในตนเอง พลังของการทำมันก็จะส่งผลในด้านที่ดีทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูที่วันที่คุณไปทำด้วยนะคะวันที่ไปทำเนี่ยก็จะต้องดูว่าวันนั้นส่งเสริมคุณไหมจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุหรืออะไรต่างๆอันนั้นคือบางคนเขาจะเน้นในเรื่องของการดูฤกษ์ยามในเรื่องของการตัดสินใจจะทำการผ่าตัดนะคะ ถ้าพูดในเรื่องของการทำศัลยกรรมแต่ถ้าพูดลักษณะของเรื่องโหงวเฮ้งโหงวเฮ้งกับการทำศัลยกรรมไม่แตกต่างกันหรือการแต่งเติมการไปทำหน้าใสหรือต่างๆก็เป็นเรื่องที่ดีทำให้คุณ มีความสุขรวมถึงการมีสีหน้าใบหน้าที่ดีก็จะรับโชครับลาภหรือโอกาสที่เข้ามาแต่การทำมันต้องเปลี่ยนมาจากภายในเพราะฉะนั้นเรื่องของการกินและการดูแลสุขภาพก็เป็นสิ่งที่สำคัญด้วยเช่นกันนะคะไม่ใช่ เราคิดแต่เรื่องของการทำปัจจัยภายนอกปัจจัยภายในก็สำคัญเพราะเลือดลมหรืออะไรต่างๆมันจะต้องมาจากการบริโภคอาหารนะคะการมีแววตาที่สดใสการมีเลือดลมหรือเลือดฝาด มาจากในร่างกายจริงๆเนี่ยมันมาจากความสมดุลในร่างกายเพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยนะคะ วันนี้เรามาดูดวงของเขาเขาจะอายุ28อยู่ตรงตำแหน่งนี้ถ้าหน้าผากของเขาสวย นะคะส่งเสริมแน่นอนเพราะจริงๆตำแหน่งหน้าผากตั้งแต่อายุ16นะคะมันจะไล่ตำแหน่งตรงนี้ขึ้นมา15 16ไล่มานะคะ19 27 28จะอยู่ตรงนี้นะคะตำแหน่งตรงนี้ที่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะตั้งแต่หน้าผากมาตรงนี้อยู่ที่จิกไก่หรือว่าตีนผมด้านจุดหน้านะคะแล้วก็ไล่มาแต่ส่วนใหญ่เขาจะดูตั้งแต่ช่วงอายุ19ตำแหน่งนี้นะคะที่สำคัญเพราะนี่ตำแหน่งเลื่อนจากผมมาแล้วนะคะอันนี้จะชัดเจนที่สุด19จะเป็นจังหวะชีวิตถ้าต้องผ่าคุณดีแม้ดวงชะตาคุณยังเดินไม่ดีก็ยังคุณยังได้รับโอกาสแต่โอกาสอาจจะเป็นตัวรองหรือตัวประกอบหรืออาจจะยังไม่ค่อยโดดเด่นแต่เมื่อจังหวะดีมาเปล่งปลั่งขึ้นมาตรงจุดนี้ปุ๊บโอกาสคุณเข้ามาและสิ่งที่สำคัญจะต้องมีเนินที่สำคัญปลายจมูก โหนกแก้มทั้งสองปลายจมูกหน้าผากแล้วก็คางนะคะ ทั้งหมด5ตำแหน่งเขาเรียกว่าเนินตำแหน่งทั้ง5นะคะแล้วก็รวมถึง4แม่น้ำคือแม่น้ำเนี่ยที่สำคัญก็คือน้ำในตานะคะ น้ำในจมูกนะคะเป็นร่องต่างๆเนี่ยเขาเรียกว่า แม่น้ำนะคะแม่น้ำบนใบหน้าก็คือความอุดมสมบูรณ์ความชุ่มชื้นนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นน้ำก็คือลูกตา จมูกนะคะแล้วก็ปากนะคะ3อย่าง4อย่างเนี่ย4แม่น้ำเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างทำให้ชีวิตเราจะประสบความสำเร็จทั้งหมดต้องอยู่ที่5เนินกับ4แม่น้ำนะคะแล้วก็รวมถึง เลือดลมบนใบหน้าต่างๆเข้ามาประกอบเลือดลมก็จะสร้างผิวพรรณนอกจากคุณจะ ทำผิวแล้วคุณต้องมีร่างกายที่ มีเลือดลมที่ดีก็จะทำให้ยิ่งเปล่งปลั่งอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญก็ต้องดูแลตัวเองสำหรับคนที่ ชอบในเรื่องของการทำศัลยกรรมความเสริมความงามเพื่อทำให้ตัวเองดูดีเป็นเรื่องที่ดีนะคะไม่ได้เป็นเรื่องที่เสียเป็นเรื่องที่ดีทำให้ตัวเองมีความสุขแต่ทั้งนี้ก็ต้องอยู่ที่เรื่องของการบริโภคการกินด้วยนะคะสิ่งที่สำคัญทุกอย่างมันต้องเข้ามาประกอบกันเพราะสิ่งที่ดีร่างกายจะดีได้เสริมสร้างได้ก็ต้องมีเรื่องของอาหารอาหารก็ต้องดูช่วงวัยด้วยนะคะสมมติว่าคุณเดินธาตุทอง และธาตุทองในดวงคุณเยอะเพราะฉะนั้นคุณก็จะต้อง บริโภคน้ำให้เยอะนะคะถ่ายเททำให้ร่างกายเกิดภาวะการสมดุลถ้าคุณมีธาตุไฟในดวงเยอะแต่คุณเป็นคนธาตุทองแปลว่าคุณโดนพลังงานเผาผลาญเพราะฉะนั้นเรื่องของการกินการดูแลตัวเองการรักษาสุขภาพเพื่อทำให้ตัวคุณเกิดภาวะสมดุลก็ต้องสำคัญเพราะฉะนั้นต้องดูธาตุในดวงเข้ามาประกอบในเรื่องของการประกอบในเรื่องของการดำเนินชีวิตในช่วงแต่ละช่วงชีวิตถามว่าช่วงชีวิตสำคัญไหมช่วงชีวิตสำคัญนะคะแต่ทั้งนี้ก็ต้องดูแต่ละปีที่มาถ้าช่วงชีวิตเราดีแต่ปีนี้มาไม่ส่งเสริมปีนี้เราอาจจะมีเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาเกิดขึ้นทำให้เราเสียดุลได้เช่นกันนะคะวันนี้เรามา ดูประเภทรูปดวงชะตานิดนึงประเภทรูปดวงชะตาเขาเป็นคนธาตุอิ่มเป็นคนที่ไม่ค่อยคิดอะไรเป็นคนสบายๆชิลๆนะคะคนและเป็นพื้นที่ธาตุไม้ของธาตุไม้เป็นคนที่ชอบทำอะไรเองชอบจัดการอะไรเองนะคะค่อนข้างที่จะ เป็นคนตั้งแต่เด็กมาเป็นคนที่มีพื้นที่ส่วนตัว เมื่อเขาเดินดวงเนี่ยนะคะเขาก็จะมีการเปลี่ยนเขาเป็นคนที่ มุ่งมั่นจะทำอะไรก็ต้องทำให้ได้ แต่จะค่อยๆทำไปตามสถานการณ์ต่างๆนะคะ และก็ทำออกมาได้ดีด้วย แล้วมาสุดท้ายนะคะ ลักษณะรูปดวงอย่างเงี้ยอย่างที่บอกว่าพอเขาเดินดวงเนี่ยเป็นธาตุตัวชวดนะคะ เข้าหลักห้ากับตำแหน่งปีบอกได้คำเดียวเป็นพื้นธาตุดินจะมีคนให้โอกาสส่งเสริมให้กับตัวเขา ถึงเป็นลักษณะของ การมีธาตุอีกดวงหนึ่งเข้ามาก็ตาม แต่ธาตุดวงนี้เป็นธาตุที่ ช่วยเขานะคะ หมายถึงว่าถ้าจะเล่นอะไร ไม่ว่าจะเป็นนักแสดงหญิงนักแสดงชายที่เข้ามาประกอบอยู่ในเรื่องนั้น หรือเป็นตัวเด่นต่างๆ ก็จะส่งเสริมให้กับตัวเขาถือว่าเป็นช่วงจังหวะชีวิตที่ดี มีคนให้โอกาสและจังหวะชีวิตที่ดีหลังจากนี้ไปนะคะ ถือว่าดวงเขาเดินนะคะ ดวงเดินคือถ้าเราไม่แข็งแรงแล้วมีธาตุ ตัวเราเองเข้ามาส่งเสริมอีกก็จะส่งเสริมให้เราได้รับโอกาส แล้วก็ทำให้ตัวเราเป็นจังหวะที่ดีไม่ว่าคุณจะทำอะไร มันเหมือนกับเข้าทางคุณ คุณจะได้รับโอกาสสิ่งเหล่านั้นนะคะ การดูรูปดวงก็หนึ่งเรื่อง การดูจังหวะชีวิตก็หนึ่งเรื่อง เพราะชีวิตของคนเราเปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์และโอกาสเสมอนะคะ และโอกาสก็คือจังหวะชีวิตที่จะสร้างให้ตัวเราประสบความสำเร็จนะคะ การนำดวงชะตาของคนดังมาดูนะคะ ทางช่องให้เหตุผลที่ว่าเขาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จแล้วมีรูปฉันทลักษณ์ให้ชัดเจนนะคะ เพียงแต่อาชีพการงานที่เขาทำกับเราทำอาจจะไม่ตรงกัน แต่ถ้าจังหวะชีวิตดีโอกาสมีมันจังหวะเกิดทำให้เราได้พบหนทางและจังหวะที่ดี และเราก้าวเข้าสู่ความเป็นจังหวะตรงนั้น คุณก็จะได้รับทรัพย์ และก็จะได้รับเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิต ไม่ว่าใครไม่ว่าจะเป็นคนที่โนเนมแต่ถ้าคุณใช้จังหวะชีวิตเข้ามาประกอบในชีวิตของคุณที่ดี ให้คุณในจังหวะที่ดี คุณก็จะได้รับโอกาสนั้น คุณจงมองหาโอกาสตรงนั้น และเข้ามาสู่ในตัวของคุณก็ทำให้คุณมีพลังและมีกำลังใจ จากความผิดหวังเราสามารถลุกขึ้นมาปรับเปลี่ยนได้ เพียงแต่เรามองอะไรที่มันตรงกับที่เราต้องการ และเราจะเดินเข้าสู่ความสำเร็จ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็มีความยาวพอสมควรนะคะ ใครข้องใจหรือมีปัญหาอะไรต่างๆ ที่ไม่เข้าใจสามารถเขียนคอมเมนต์มาได้นะคะ พยายามจะทำคลิปให้สั้นลงนะคะ จะได้ทำความเข้าใจง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้กับช่องด้วยนะคะ หากมีประเด็นอะไรต่างๆ อยากรู้เขียนคำถามมาได้หรือตามไปติดตามในเรื่องของ TikTok นะคะ คนรู้ดวงกันนะคะ ทางช่องนั้นจะถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะได้ไลฟ์นะคะ เพราะอีกไม่นานก็น่าจะได้คนครบ 1,000 ก็จะเริ่มไลฟ์แล้ว ไลฟ์เราดูดวงสดกันนะคะ เพราะว่า YouTube พอไลฟ์เนี่ยอาจจะไม่ตรงเวลากันสำหรับคนที่ตามดูนะคะ แต่ TikTok เนี่ยจะค่อนข้างไวแล้วก็จะตรงเวลากันนะคะ จะง่ายในการที่ดู เพราะว่าส่วนใหญ่คนดู YouTube จะเป็นเรื่องของนักวิชาการ แต่ถ้าสำหรับคนวิชาการก็ไปดูได้นะคะใน TikTok เพราะทางช่องก็ยังเน้นในเรื่องของการทำหลักการอยู่นะคะ แต่ถ้าจะชอบดูการพยากรณ์ต่างๆ ก็ดู TikTok ได้ เพราะว่ามันจะฉับไวนะคะ แล้วก็พยายามทำให้ดูแล้วไม่เครียดและให้ช็อตเวลาให้สั้นลงนะคะ มีคำถามอะไรก็เขียนมาได้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็มีคำถามเขียนได้เลยนะคะไม่ต้องซีเรียสถ้าว่างอาจารย์จะกลับมาตอบให้และตรงไหนที่รู้สึกว่า ว่นเว้อไปหรือยาวไปหรือคุณไม่เข้าใจหรือทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดอะไรก็เขียนคอมเมนต์ไม่ได้เดี๋ยวอาจารย์จะให้คำตอบนะคะว่าเหตุผลทำไมตรงไหนที่จะพยายามทำความเข้าใจเพราะหลายคนนอกจากดูแล้วบางคนอยากหาความรู้แต่ถ้าต้องการที่จะดูประวัติดาราคุณสามารถไปดูได้ทั่วไปนะคะแต่การดูรูปดวงคือการดูจังหวะชีวิตและสร้างโอกาสให้กับตัวคุณเองนะคะแล้วก็ดูสำหรับดวงชะตาของคนที่คุณรักเอาว่าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ